เทพหนุนดวงให้รวย4วันเกิดเฮงมาก จับอะไรก็ได้เงิน ดวงชะตาตกตำแหน่งอะไรเรามาดูกันครับ เปิดไพ่ย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง4วันเกิดเฮงมากนะครับเจริญรุ่งเรืองคนเกิดวันแรก คนเกิดวันจันทร์ ดวงชะตาตกตำแหน่งมีความสุขสมหวังดังใจหมาย หนึ่งเดียวจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ความสุขความเจริญความร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง มีการแบ่งปันทางด้านเรื่องความรัก ความอบอุ่นความห่วงใย ท่านจะได้เจอใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ท่านที่ยังโสดจะได้เจอคู่ ท่านที่มีคู่อยู่แล้วจะสมหวังดังใจหมาย ชะตาของคนเกิดวันนี้จะได้เจอคู่หู ได้ร่วมมือการทำธุรกิจ มีความใจดีห่วงใยซึ่งกันและกัน นะมีความกลมกลืนมีความเคารพซึ่งกันและกันสิทธิส่วนบุคคลไม่ควรที่จะก้าวก่าย เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะข่มเหงจิตใจของใครบางคน ไม่มีอันควรเด็ดขาด เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านดวงเปิด ท่านก็ลองดูสิครับ ความเจ็บปวดรวดร้าวมันเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะทำอะไรก็ควรคิดถึงคนอื่น เพราะว่ากรรมสมัยนี้มันติดจรวด จะทำอะไรนะครับ จะต้องระแวดระวัง การทะเลาะกับใครบางคนไม่ใช่เรื่องดี ทุกสิ่งทุกอย่างควรที่จะยุติประนีประนอมระหว่างคู่กรณี เวลาแห่งการแข่งขันได้เกิดขึ้นแล้ว การแข่งขันการทำคุณงามความดีเป็นเรื่องที่ดี มิควรทำชั่วเด็ดขาด สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน และท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง การร่วมมืออะไรบางอย่างตกตำแหน่งโชคชะตาท่าน ท่านจะได้เงินทองวาสนาอำนาจบารมีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับ ได้คู่หูคู่ที่ใช่ หรือว่าเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สม คู่รักของท่านจะมาหนุนนำดวงชะตาท่าน ความประสบความสำเร็จร่ำรวยเกิดขึ้น ตกตำแหน่งการหลบหนีแอบซ่อน นะครับ เหรียญที่ตกตำแหน่งนะครับ ในหัวคิดแต่เรื่องเงิน ในมือจับเงินไว้ ในเท้าก็เหยียบเงินไว้ ตกตำแหน่งในช่วงนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองขี้เหนียว รู้สึกว่าตัวเองจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง แต่ว่าต้องขี้เหนียวทำงานหนัก ก็เงินมันได้มายาก ให้ทำยังไงล่ะ คนเกิดวันอังคาร ชะตาชีวิตตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมีความกล้า จะมีแรงกระปี้กระเป๋า จะไม่ได้รับข่าวดี ดวงชะตาของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา มีความกล้าได้กล้าเสีย เป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ ความคิดสร้างสรรค์ สิ่งต่างๆกำลังจะเข้ามา สิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์อาจจะมาหนุนนำดวงชะตาของท่าน มีพลังสร้างสรรค์มีความเชื่อมีความศรัทธาชอบความตื่นเต้น มีการตอบโต้อย่างรวดเร็วฉับพลันทันทีทันใด เพราะฉะนั้นสติปัญญาของท่านกำลังจะเกิด ดวงตาของท่านเห็นธรรมอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะมีการรับจ้างเพื่อจะส่งข้อความให้กับใครบางคนเพราะฉะนั้น ตัวท่านอาจจะเป็นผู้ที่เป็นสะพานบุญคอยหนุนนำดวงชะตาให้กับใคร สิ่งดีๆจะบังเกิดรับงานใหม่ การงานการเงินจะได้เจอกับคนที่ใช่ บุคคลที่ใช่ผู้นั้นอาจจะมีบุญกุศลวาสนาในอดีตชาตินำพาโชคลาภเงินทองวาสนาให้แก่ท่านเพราะฉะนั้นบุญกุศลวาสนามันเป็นสื่อให้กันและกัน นะครับดวงชะตาบ่งบอกได้เลยว่าไพ่ย้ำดวงชะตาว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องความรักจะเป็นไปได้ด้วยดี เรื่องราวต่างๆเรื่องเพศสัมพันธ์หรือว่าเรื่องสัมพันธ์ทางเพศ บ่งบอกถึงโชคชะตาจะนำพาความตื่นเต้น นะครับความเร้าใจนะครับจะได้พบกับใครบางคน สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านคุณจะได้รับผลประโยชน์จากการฝึกฝนตนเอง เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับข่าวสาร เงินทองไหลมาเทมาประสมเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สมหวังดังใจหมายละทีนี้นะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ความคิดสร้างสรรค์จะบังเกิดการตอบโต้กับสิ่งใดต่างๆที่จะเข้ามาอย่างรวดเร็ว มันมีแรงกระตุ้นทางเพศ คนที่ได้ดีนะครับเป็นครูพนักงานส่งของพนักงาน ทำตำแหน่งต่างๆที่ได้ยศได้ตำแหน่งนะครับ เราไม่วัดกันที่เงินนะครับแต่ว่าเราวัดที่นะครับลักษณะดวงชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านชอบในสิ่งต่างๆที่ท่านทำนะครับจะได้มีเรื่องราวต่างๆได้เรื่องเล่าให้แก่ลูกหลานฟัง คนเกิดวันพฤหัสบดี ดวงชะตาตกตำแหน่งรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาท่านตกตำแหน่งชะตาที่ดี อีกไม่นานท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองจะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวสุขสม สุขภาพแข็งแรง ได้ความพึงพอใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชะตาชีวิต เงินทองไหลมาเทมาสิ่งที่ท่านวาดฝันเอาไว้มีแรงปรารถนาแรงกล้า สิ่งนั้นแหละจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาท่าน เพื่อนฝูงบริวารจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา สถานการณ์เรื่องราวต่างๆท่านควรที่จะต้อง ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาของท่านไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่านแต่ท่านก็ต้อง อย่านิ่งนอนใจ ช่วยเสริมพละบารมีให้แก่ตนเอง เอาใจใส่กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ปัญหาของตนเองเป็นเรื่องที่ใหญ่ อย่ามองข้าม อย่ามัวแต่คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น ดูตัวเองบ้าง เพราะท่านเป็นคนที่ใจกว้าง คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาคนอื่น บุคคลอื่นตกทุกข์ได้ยาก ท่านคอยเข้าช่วยเข้าสนับสนุน แต่ยังไงก็แล้วแต่ข่าววิวาจะเกิดขึ้นกับโชคชะตาของท่าน ข่าววิวาจะเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะว่าท่านอาจจะมีเกณฑ์มีโชค หนุนนำดวงชะตาตัวเองก่อนที่ท่านจะเข้างานวิวา หรือว่าตัวท่านจะได้ไปงานวิวาของเพื่อนของท่าน ในงานแต่งงานก็ได้ แรงปรารถนาจะเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนาอาจจะเป็นจุดสิ้นสุด ก็เพราะว่าสิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหนุนนำทำให้ท่านสมหวังดังปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภเลขเสียงนำโชค ถูกหวยรางวัลใหญ่ก็เป็นไปได้ โชคชะตากำลังมีโชคลาภเงินทองวาสนาสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหนุนนำให้ท่านเป็นเศรษฐีเงินล้าน ดวงดาวลักษณะดวงดาวดาวพลูโตเป็นลักษณะแห่งความตาย การจัดแจงตามแบบแผน การเจริญเติบโตหรือสิ่งเสื่อมถอย เจริญเติบโตในสิ่งใหม่ๆ สิ่งเหล่านั้นอาจจะมีกงล้อนะครับแห่งความน่ากลัว การเปลี่ยนแปลงในชะตาชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงชะตากรรมก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ คนเกิดวันศุกร์ ชะตาตกตำแหน่งพักฟื้นตัว มีความต้องการการพักผ่อน มีการพักผ่อนชั่วคราว มีการทำความรู้กับอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านอาจจะต้องจัดแจงกับปัญหาต่างๆ พักฟื้นขึ้นมาใหม่ หนุนนำดวงชะตาตัวเองให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ความสงบสุข ความพักผ่อนผ่อนคลาย ตึงเครียดปัญหาต่างๆ กำลังจะคลี่คลาย ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความร่ำรวยจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตากำลังจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความร่ำรวยจะบังเกิด การพักฟื้น การเจ็บไข้ได้ป่วยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มดีขึ้นครับ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับการปะทะกับใครบางคน สิ่งต่างๆ ภาวะตึงเครียดภายในจิตใจกำลังจะคลี่คลายเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่รับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี เวลาเป็นเวลาแห่งการหยุดพักผ่อน ถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนา ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง สถานการณ์ต่างๆตกตำแหน่งหน้าที่จะสำเร็จ ความประสบความสำเร็จความยินดีปรีดาเกิดขึ้นในโชคชะตา มีการแก้ไขเอาชนะกับปัญหาต่างๆ ความทะเยอทะยาน ทำสิ่งใดก็จะสมปรารถนา ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เป็นคนที่มีแรงกระตุ้นทางด้านจิตใจอย่างแรงกล้า เป็นคนที่ทำแต่สิ่งที่ถูกต้อง อย่างแท้จริง สถานการณ์บอกได้เลยว่าชัยชนะกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน จดจำประวัติปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน และท่านจะสมหวังดังใจหมาย ชื่อเสียงเงินทองอำนาจบารมีวาสนากำลังจะเข้ามา